สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ คลิปนี้ ขอเสนอรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตา อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้เก่าดีมาก ขอบปีก ไม่ได้มีการตัดครับ คงปล่อยไว้ แต่เป็นปีกที่บางมากครับ เนื้อหาด้านหลังยิ่งเก่ามาก มีร่องรอย การสัมผัส ที่ทำให้ผิวเปิดช้ำบ้าง บางส่วน พิมพ์นี้บางคนจะเรียกว่าพิมพ์หมวกเจ๊ก ผมก็งง ไปคุยกับเขา เขาบอกว่ามีนะครับพิมพ์หมวกเจ๊กอ้าว เราก็ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ๆผมแปลกใจมาตั้งแต่นานหลายปีแล้วครับ ที่ได้มายังหาคำตอบไม่ได้ว่า บนศีรษะท่าน ทำไมมีรอยขนานกันเหมือนเส้นขนมจีน ดูอีกทีก็เหมือนหวีผมเป๋ ในสมัยโบราณ จนสุดท้าย ผมมาได้คำตอบด้วยตัวเองไม่มีใครมาบอกเล่า คิดขึ้นได้ ว่า อ๋อสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ ที่มา ก็คือ การจะสร้างพระของท่าน ผมคิดและเข้าใจว่า ท่านจะต้องปลุกเสก หุ่นเทียนหุ่นขี้ผึ้งก่อน ที่จะนำไป พอก ขี้วัวหรือดินไทย แน่นอนครับการปลุกเสก ต้องเอาหุ่นเทียนท่านมาวางตั้งไว้ แล้วก็มีสายสิญจน์โยง เพื่อปลุกเสก บังเอิญองค์นี้ สายสิญจน์ได้หล่นไปทับ ท่าน ตรงที่ศีรษะหุ่นเทียน และความร้อนของอากาศหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้หุ่นเทียน เกิดการละลาย อ่อนตัว เชือกสายสิญจน์ ก็เลย บาดเข้าไปในเนื้อองค์ ท่าน หรือจมเข้าไปใน พอดึงสายสิญจน์ออก ร่องรอยที่ฝากไว้ ก็คงยังปรากฏให้เห็น เป็นรูปแบบอย่างนี้ แปลกไหมล่ะครับ เป็นของแปลกสิครับ เพราะผมชอบเล่นของแปลก ของที่ใครเขาไม่ค่อยเล่น หรือไม่มีเล่นน่ะผมชอบ มันดีครับ ชอบที่ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน มันเป็นความภูมิใจ อย่างหนึ่ง ซึ่งเรามีของ ที่แปลกออกไป กว่าใครเขา ใครเขาไม่เล่นเขาไม่สนใจก็ช่างเขา เราชอบของเรา ขอบคุณนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาชม ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ครับ